คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพฤษภ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
มาดูในเรื่องของการงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะในเรื่องการที่เราจะมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดในเรื่องของการงานที่กำลังเข้ามานะครับดูซิเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความศรัทธานะความคิดจิตใจที่ดีการคิดดีทำดีพูดดีในช่วงนี้มันเหมือนเป็นพลังเสน่ห์ของตัวคุณนะเวลาคุณจะไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนรอบข้างหรือว่าจะไปทำงานที่ไหนจะไปพบเจอใครเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยมันจะหนุนนำนะครับแล้วก็เป็นสัจธรรมเป็นความจริงด้วยที่อ่าเนี่ยไพ่ เป็นอ่า The Hierophant เนี่ยเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับนักบวชอยู่แล้วนะครับเป็นพลังงานที่เอ่อเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามหากคุณมีความคิดดีเอาไว้ก่อนเนี่ยเวลาคนที่จะพบเจอคุณก็รู้สึกดีไปด้วยนะครับเหมือนเป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้อีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่างานช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง งานช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการคบคิดนะในเรื่องของการวางแผนเป้าหมายนะครับในเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยเออมันเป็นเรื่องของการคบคิดตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ยให้มันเรียบร้อยมันมาจากการวางแผนเพื่อให้เกิดความสำเร็จถามว่างานมันจะมาไหมเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะมีเข้ามาเหมือนกันนะไพ่ขึ้นเป็นถ้วยรางวัลเนี่ยโอกาสมีแต่ว่าโอกาสที่จะมีเนี่ยมันมาจากการกระทำของตัวคุณนะครับมาจากการฝึกแล้วฝึกอีกนะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความสามารถก็จะเสริมในเรื่องความสำเร็จที่มันเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่แนะนำอย่างไรบ้างนะครับไพ่คือเป็น nothing นะในเรื่องของ การปรับใจการเข้าใจในเรื่องของการกระทำนะครับเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่คุณเป็นในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับการรู้ตัวเองแล้วก็แก้ไขอย่างถูกจุดเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของการกระทำแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาอย่างที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Moon นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความเหงานะความเหนื่อยความล้าในจิตใจแล้วมันตกสองอย่างนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดมากด้วยนะครับบางอย่างที่มันคิดมากเกินไปเนี่ยมันเป็นในเรื่องของพลังงานที่คุณเองต้องจัดการเรื่องหัวใจนะครับจัดการเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเนี่ยให้มากๆแล้วจะทำยังไงดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างซิ ไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพักผ่อนนะไอ้ความคิดบางอย่างเออบางทีมันคิดไม่ออกเพราะว่าเราอาจจะเหนื่อยเกินไปล้าเกินไปนะครับเครียดเกินไปก็พักผ่อนให้เพียงพอนะพักใจพักกายของตัวเองให้ดีนะครับรวมไปถึงการที่เราต้องค่อยๆคิดเนี่ยไปขึ้นในเรื่องของการค่อยๆคิดที่จะทำบางอย่างออกไปในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการไปสมัครงานก็ดีในเรื่องของการหาความสำเร็จก็ดีเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องมาจากความคิดที่จะวิเคราะห์ต่างๆให้มันเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จที่ดีนะไพ่ขึ้น Butterfly Effect เนี่ยเป็นเรื่องของการเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องครับเลือกจะทำในสิ่งที่มันเหมาะมันควรนะทั้งเรื่องคำพูดนะครับทั้งเรื่องของการแต่งตัวการเตรียมตัวทักษะต่างๆมันก็ต้องมีความเพียบพร้อมมันจะได้ไม่เกิดปัญหานั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอินทร์นะครับในเรื่องพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นในเรื่องของพลังงานของ สิ่งที่จะได้รับ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเรื่องของคนรอบข้างเป็นพลังงานที่คุณเองต้องเข้าหานะไพ่คือพระอินทร์เนี่ยคือในเรื่องของการที่มันต้องไปพึ่งบารมีนะหรือการไปขอพรกับพระอินทร์ก็ได้นะเรื่องการได้รับพลังงานแล้วเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระศิวลีนะครับการได้ลาภนะครับการได้พลังงานที่เรื่องความสำเร็จเราไปไหว้พระศิวลีก็ได้นะครับเพื่อเสริมในเรื่องของการงานของตัวคุณให้เกิดความปังมากยิ่งขึ้นนะครับพระบุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการขัดพระเช็ดพระที่วัดแล้วก็การไหว้พระสวดมนต์เออในช่วงนี้ก็หนุนนำช่วยได้นะหากคุณได้มีการไหว้พระสวดมนต์นะหนุนนำให้จิตใจดีขึ้นนะครับแล้วหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสไปวัดวาอารามหรือไปวัดที่เรารู้จักเนี่ยเออมีโอกาสก็ไปขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยก็ช่วยขจัดปัดเป่าเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆที่กำลังมีเข้ามาหาตัวคุณนั่นเองนะแล้วเนี่ยดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างดูซิเรามาดูในเรื่องของการเสริมเสน่ห์ให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดเหมือนกันนะไพ่ขึ้นเป็นชักที่ปักหลังแล้วขึ้นเป็นรูปงูเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดที่มัน ระแวงนะระวังตัวเองตลอดเวลามันมีโอกาสที่คุณเจอหลายๆสิ่งหลายอย่างมาบางครั้งความที่คุณระแวงเกินไปมันทำให้คุณมองคนรอบข้างอ่ะไม่ค่อยดีนักเวลาความคิดมันส่งผลออกไปอ่ะมันจะมีโอกาสออกมาทางท่าทางสีหน้าอารมณ์ของตัวคุณทำให้คุณเนี่ยหมด เคยเรียกว่าราศีนะหมดในเรื่องของเสน่ห์ในตัวเองออกไปเพราะว่ามันมีแต่พลังงานลบๆนะครับใครอยู่ใกล้มันก็รู้สึกแบบเออมันขมุกขมัวจังเลยอ่ะมันรู้สึกแบบกังวลรู้สึกเออคุณไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าคบหาอะไรแบบนี้คุณดูเหมือนแบบพลังงานไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยเข้าใกล้แบบนี้เออต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเรื่องของจิตใจเป็นหลักสำคัญในช่วงนี้ที่จะดึงดูดคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับดึงดูดในเรื่องของการทำงานให้มันเกิดความสำเร็จเรื่องของความก้าวหน้าด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่างานช่วงนี้เป็นอย่างไร ให้ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันจะต้องหาคนนะหาคนมาช่วยเหลือเหมือนกันนะแต่คนเนี่ยมันเหมือนไพ่ขึ้นในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยมันหนีห่างนะไพ่ขึ้นมันหนีห่างแล้วมันหนีห่างจริงๆนะในเรื่องของการที่มันหาใครพึ่งมากก็ไม่ค่อยได้นะมันเป็นเรื่องของการที่ เรื่องของทัศนคติเรื่องของความคิดนะครับแล้วก็เรื่องของมุมมองในการทำงานที่มันไม่ตรงกันนะบางอย่างที่ไม่ตรงกันเนี่ยคุณเองก็ต้องพึ่งตัวเองไปก่อนในช่วงนี้อาจจะต้องเอ่อเป็นเรื่องของการ ทำให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องความรู้ความสามารถต่างๆมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะแล้วก็เอ่ออะไรที่มัน ยากหรือลำบากเนี่ยมันก็เป็นในทางที่มันค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆศึกษาแล้วก็ทำอย่างเต็มที่มันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่แนะนำอย่างไรบ้างนะไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับในเรื่องของการที่มันต้องดูในเรื่องของการกระทำของตัวเองนะครับแล้วก็อะไรที่เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนในเรื่องการที่มันจะเกิดปัญหาหรือว่าอะไรที่คุณยังไม่รู้เนี่ยก็ค่อยๆศึกษาไปก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งรีบกับมันนะครับอ่าอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นสิบ ไม้เนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความทุกข์ไพ่เรื่องขึ้นในเรื่องของการที่ มันทำบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จบางอย่างที่มันต้องอยู่ที่คุณวางแผนนะอย่าแบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวนะบางอย่างก็ต้องค่อยๆทำนะค่อยๆทำจัดสรรทีละเล็กทีละน้อยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวงานมันจะบรุมมาตุ้มทำวันเดียวมันก็ไม่มีทางเสร็จหรอกแต่เราต้องแบ่งเวลานะครับแบ่งเวลาให้เป็นจัดสรรเวลาให้เก่งนะไม่งั้นเนี่ยปัญหาก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับคุณไม่จัดสรรเวลาให้ดีนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิ ในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นแบบ เออเรื่องพักใจเนี่ยขึ้นในเรื่องของการที่มันมันเครียดอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะต้องพักผ่อนเหมือนกันนะพักใจพักความคิดนะครับแล้วมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมันเริ่มที่จะคิดออกมากขึ้นนะในเรื่องของปัญหาที่มันบังเกิดขึ้นแล้วก็จะมองให้เห็นตรงจุดมากขึ้นด้วยว่าพาตัวเองไปเที่ยวหน่อยนะวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันอาทิตย์นะพาตัวเองไปเที่ยวหน่อยไปเที่ยวกับคนที่บ้านก็ได้หรือไปเที่ยวคนเดียวก็ได้ก็แล้วแต่เราแบบไหนเรามีความสุขเราก็ทำนะครับมันจะเป็นเหมือนการปล่อยความสุขปล่อยกายปล่อยใจปล่อยอิสรภาพบ้างนะครับเพื่อที่จะผ่อนคลายจิตใจเพื่อที่จะเมื่อมีพลังงานเนี่ยที่ดีเมื่อมีพลังงานจิตใจที่มันมากพอเนี่ยมันก็ทำให้ตัวคุณมีแรงที่จะทำงานได้ต่อตัวคุณมีแรงที่จะต่อสู้กับชีวิตได้ต่อได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าสำหรับในเรื่องของคนที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้จังหวะจะดีหรือไม่ดูซิ ในเรื่องของจังหวะนะครับ ถามว่าเปลี่ยนแปลงก็ดีไหมเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นคงนะครับแล้วก็ขึ้นในเรื่องของไฟที่กำลังจะมอดโอกาสที่กำลังจะไปนะครับแล้วก็เกิดความกังวลใจ อ่ะเราไม่เปลี่ยนแปลงล่ะไพ่ขึ้นเป็นความสำเร็จนะไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ขึ้นเป็นการแบกโลกนะความเครียดนะครับแล้วก็มันเริ่มที่จะเหนื่อยกับสิ่งที่ทำนะครับมันเริ่มที่จะอยากเจอความเปลี่ยนแปลงกับตัวเองแต่ไพ่เป็นอุปสรรคที่เป็นเรื่องของความคิดที่มันยังไม่ลงมือทำนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะ ไปทำหรือไปทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจของตัวคุณมากกว่าถ้าคุณยังยังอยู่ในความที่ไม่ไม่มั่นใจอยู่มันอยู่ในความคิดอยู่มันอยู่ในการวางแผนอยู่มันก็ไม่เกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงก็ดีไหมเออมันก็ดีนะมันก็ดีนะไม่ได้แย่แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณวางแผนมากน้อยแค่ไหนมากกว่าถ้าวางแผนมาไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสผิดพลาดมันก็มีโอกาสเกิดสิ่งที่มันทำให้มันสะดุดได้ในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นคุณต้องมีการจัดการให้เรียบร้อยก่อนในเรื่องของงานเก่าก็ดีในเรื่องของการวางแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงจะไปที่ไหนอย่างไรมันจะได้ไม่เคว้งคว้างนะครับการเปลี่ยนแปลงมันเกิดผลที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งมันคิดเยอะเกินไปนะครับบางครั้งมันก็ ทุกข์เกินไปเครียดเกินไปมันทำให้คุณมองเห็นช่องทางได้ยากนะก็ต้องระวังเรื่องของใจของตัวคุณเองที่ทำให้มันบดบังในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของการที่คุณคิดแล้วมันไม่ลงมือทำสักทีด้วยความคิดของตัวคุณเองนะมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไต่สิงเอียะนะครับในเรื่องของพลังงานจิตใจความรู้สึกความสำเร็จเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นจากใจของตัวคุณทั้งนั้นนะครับไพ่ขึ้น ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยหรือไปขอพรกับท่านก็ได้นะหรือไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการรุ่งโรจน์ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับดังนั้นในช่วงนี้หากคุณพยายามมากเพียงพอเนี่ยสิ่งที่คุณคิดมันมักจะสำเร็จอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ามันเหมือนรอเวลาที่มันจะบังเกิดความสำเร็จต่อมาไพ่ขึ้นแบบพระพุทธในห้องช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องคำพูดจะพูดเจรจากับใครจะเจอพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่แบบไหนนะเราพูดด้วยวาจาที่ดีด้วยวาจาที่นอบน้อมมันก็ช่วยให้ในเรื่องความหนุนนำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับพระบุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับไฟนะการถวายหลอดไฟให้แสงสว่างหรือว่าการเติมน้ำมันตะเกียงให้แสงสว่างอันนี้ก็จะช่วยหนุนนำนะครับรวมถึงการทำบุญกับคนพิการนะก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยได้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเป็นอย่างไรนะเราดูในเรื่องของการที่จะเสริมเสน่ห์อย่างไรให้ธุรกิจตัวคุณเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นนะครับให้ขึ้นในเรื่องของการที่มันเป็นเหมือนคนที่ชอบแก้ไขอะนะเวลาทำอะไรเราคิดจริงทำจริงโดยทันทีนะคิดแล้วเราก็ทำลงมือทำเลยไพ่ขึ้นในเรื่องของการลงมือทำมันทำให้มันเป็นเหมือนคนรอบข้างนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของลูกน้องเราเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่ได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจนะกับหุ้นส่วนในเรื่องของลูกค้านะเมื่อเห็นคุณขยันขยันขันแข็งทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถอันนี้เป็นเสน่ห์เล็กๆที่คุณสามารถทำในปัจจุบันได้เลยนะครับในเรื่องของการคิดจริงทำจริงแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่นะครับมันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของธุรกิจนะภาพลักษณ์ของตัวคุณเองเวลาจะไปที่ไหนอย่างไรมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะทำอย่างเต็มที่ในเรื่องธุรกิจมันก็จะมีความปังที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการโชว์ศักยภาพนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยในเรื่องปัญหาที่มันบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จัดการให้มันดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นว่ามันค่อยๆที่จะ จัดการบริหารเรื่องต่างๆเนี่ยให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรที่มันยังเป็นปัญหาเราก็ค่อยๆจัดการไปนะครับอะไรที่มันยังทำได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะไม่งั้นเนี่ยมันก็เป็นการจัดลำดับความสำคัญนะครับการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญในเรื่องของธุรกิจให้มันเกิดความปังมากขึ้นไม่ให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของไพ่แนะนำอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่อง The Fool นะในเรื่องคิดจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันเหมือนเสมือนแบบอุปสรรคมันเยอะนะแต่อุปสรรคเยอะมันก็มีทางออกมีทางแก้ไขอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับอ่าอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นว่ามันเหมือนต้องหาที่พักใจตัวเองด้วยนะครับเราเจอความเครียดเจอความเหนื่อยมาเยอะก็ต้องพักใจด้วยนะครับไอ้ความเหนื่อยความเครียดเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันเลี่ยงไม่ได้แต่มันต้องแก้ไขมันต้องลงมือทำโดยทันทีนะครับไม่งั้นเนี่ยปัญหามันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั้นการที่คุณจะต่อสู้ปัญหาเนี่ยมันก็มาจากใจที่พร้อมด้วยใจที่ดีด้วยนะครับในเรื่องการหาพื้นที่จิตใจอาจจะไปเที่ยวไปสร้างความสุขให้กับตัวเองนะมันก็ช่วยได้อ่ะดูซิไพ่พักใจ พูดอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับดูซิ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันค่อยๆหาทางออกนะครับค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาในเรื่องของการจัดการนะครับเรื่องของจิตใจนะในเรื่องของการกระทำแล้วก็ไพ่ขึ้นบอกแมวจรเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่หาคำปรึกษามันอาจจะเป็นคำปรึกษาเล็กๆจากเพื่อนคนรอบข้างถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะอย่างน้อยได้ไประบายให้ใครสักคนฟังเออมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการคลี่คลายจิตใจตัวเองนะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องของการที่มันต้องปล่อยใจให้เป็นอิสรภาพบ้างนะครับความหลากหลายคือเราต้องแก้ไขบางอย่างที่บางอย่างคุณอาจจะมองว่ามันแก้ไม่ได้นะคำแนะนำบางคนคุณมองว่ามันไม่ดีและบางทีมันสามารถแก้ไขได้ดังนั้นต้องปลงนิดนึงแล้วก็เปิดใจให้กว้างๆเอาไว้บางอย่างมันเหมือนเส้นผมที่มันบังภูเขาอยู่ที่คุณอาจจะมองข้ามมันไปดังนั้นคุณต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็ก เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมองข้ามไปก่อนเพื่อจะ ดูซิว่ามันสามารถจัดการได้ไหมดูซิว่ามันมีหนทางไหนอีกบ้างที่สามารถจะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นในทิศทางที่ดีได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของ การลงทุนในช่วงนี้นะครับ ไพ่ จะบอกอะไรไหมนะครับไพ่จะ ช่วงนี้จะลงทุนแล้วดีหรือไม่นะครับดูซิในเรื่องการลงทุนนะครับไพ่ขึ้นเป็นปลาตัวใหญ่มันก็ถือว่าเป็นในมุมของการที่มันเป็นการลงทุนนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะปลาตัวใหญ่ก็หมายถึงการลงทุนที่มันต้องมีโอกาสที่ดีนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องความที่มันต้องจัดการเรื่องอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะในเรื่องการลงทุนอ่ะไม่ลงทุนแล้วเป็นอย่างไร ไม่ลงทุนไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเฝ้ามองแล้วก็มีการดูจังหวะนะครับในเรื่องการลงทุนถามว่าดีไหมจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ทั้งหกใบเนี่ยเออดีหมดเลย <laughs> เออดีหมดเลยไม่มีไพ่ไหนที่ไม่ดีแต่เป็นเรื่องความลังเลใจมากกว่าเป็นเรื่องความคิดมากกว่าที่มันคิดแล้วมันลังเลสงสัยว่าจะเอาดีไม่เอาดีมันเลยทำให้มันเกิดความเอ๊ะหรือไม่เอาเอ๊ะเอาหรือไม่เอามันทำให้คิดเยอะเกินไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นปลาตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ความลังเลใจมันทำให้มันกลัวกังวลจนเกินไปดังนั้นหากคุณจะลงทุนในช่วงนี้ก็สามารถทำได้แต่ก็ต้องคิดแล้วทำนะคิดแล้วต้องวางแผนให้ดีนะเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาเพื่อจะไม่ลังเลสงสัยจนเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำหรือไม่ได้ผลกำไรที่มันจะสมควรจะได้นะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องธุรกิจไพ่ขึ้นในเรื่องของปักษาวายุในเรื่องของการจัดการนะในเรื่องของการบริหารในเรื่องของธุรกิจให้มันสำเร็จเรียบร้อยนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นไปได้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะที่ที่มันต้องค่อยๆจัดการแก้ไขนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะอุทิศบุญนะครับให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะในเรื่องของ สถานที่ที่คุณทำธุรกิจก็ดีนะเป็นในเรื่องของโรงงานนะในเรื่องของร้านค้านะครับในเรื่องของธุรกิจที่ทำไม่ว่าที่ไหนก็ตามบ้านของคุณนะก็อุทิศบุญนะอุทิศบุญให้กับ เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางและก็ช่วยหนุนนำนะในเรื่องของธุรกิจให้เกิดความคลี่คลายเรื่องของปัญหาต่างๆเปิดทางให้เกิดช่องทางการเงินตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับพระบุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไปขึ้นในเรื่องของการทำบุญโรงศพนะครับก็จะช่วยหนุนนำเหมือนกันในเรื่องของการกำจัดอุปสรรคปัญหาให้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการจุดธูปครับสิบหกดอกบอกกล่าวเทพเทวานะให้เปิดทางเบิกพลังเบิกบารมีให้กับตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับหากมีอุปสรรคปัญหามันเยอะซะเหลือเกินเนี่ยเออในห้วงช่วงนี้ก็ จะช่วยได้หากได้มีการจุดธูปบอกกล่าวนะกับเทพเทวาเพื่อเปิดทางเปิดช่องเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์นะครับแล้วก็เปิดในเรื่องของช่องทางธุรกิจของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะดังนั้นดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ